ก็โอ้โหวันนี้เห็นได้ข่าวลุงตู่แกน้อยใจอ่ะ นะพูด5 ทีแล้วเดินออกเลยไม่มีใครฟังนั่งหัวเราะกันนะนั่งคุยกันลุงตู่แกก็น้อยใจอ่ะ นะครับไหนบอกไม่โกรธนะครับลุงตู่ นะฮะนะไหนบอกไม่โกรธครับลุงตู่ยังไงแน่ นะ นะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องแรกเรื่องต่อมานะครับ นะครับอะไรเนี่ยใครบอกว่าตอนนี้ผู้ชายเหลือน้อยเหรอทำไมกลายเป็นอะไรกระเทยได้ไงหรือเป็นตุ๊ด นะครับเอาว่าไปนะครับ นะครับเรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องอะไรครับ การบ้านการเมืองวันนี้มีอะไรยังไงล่ะโอ้วันนี้ดูข่าวนะคุณสุเทพไปฟ้อง นะคุณสุทินคลังแสง อภิปรายเกี่ยวกับเรื่องโฮปเวลว่าเขาเสียหาย อภิปรายเสร็จวันนี้เช้านี่10 โมงเช้าสุเทพไปศาลอาญาฟ้องทันทีเลย นะครับแล้วก็แรมโบ้ก็มีไปแจ้งความฝ่ายค้านอีก นะแจ้งความใครเจี๊ยบหรือใครถ้าจำไม่ผิดอ่ะ นะครับ นะครับใช่ไหมนะ นะครับวันนี้มีการแจ้งความกันเยอะในฝ่ายรัฐบาลนี่แจ้งเยอะเลยนะครับเนี่ยนะแรมโบ้บุกปทแจ้งจับอมรรัตน์ นะครับนะครับ โอ้โหเนี่ยนะอะไรเนี่ย นะครับนะอมรรัตน์ก็สสก้าวไกล นี่รายงานข่าวนะ นี่จากไหนเนี่ย ฐานเศรษฐกิจ พิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกล อัดนายกใช้พรบคอมปิดปากฝ่ายค้านลั่นพร้อมสู้คดีโอ้ท่านนายกก็อย่าไปใช้พรบคอมเยอะเลยการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ไม่ต้องถึงขนาดต้อง นะ แจ้งความดำเนินคดีพรบคอมอะไรต่ออะไรกันนะ นะนะครับนี่แหละครับเยอะแยะไปหมด นะ มันอะไรต่ออะไรกันเนี่ยนะครับ นะครับประธานวิป รัฐบาลเตือนวิโรจน์หลังซักฟอกบิ๊กตู่อนุทินดุเดือด นะยกเคสแลมโบ้อีสานโดนคดีไม่คุ้มโอ้โหมีการข่มขู่กันเลยนะครับ นะครับนะโดนคดีไม่คุ้ม นะครับ อะไรอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่ต้องถึงขนาดแจ้งความใจกว้างๆหน่อยครับ นะใจกว้างๆหน่อยนะครับอย่าไปแจ้งความอะไรเลย นะอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลในการตรวจสอบการทำงาน นะเป็นการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลเนี่ยต้องถึงขนาดต้องแจ้งความหมิ่นประมาทแจ้งความพรบคอมเลยหรือ นะครับ นะครับ ผมว่าอย่าถึงขนาดนั้นนะเพิ่งเห็นนะครับเนี่ยยุคนี้นะครับนะว่าฝ่ายรัฐบาลไปแจ้งความสสฝ่ายค้านในการอภิปรายไม่ไว้วางใจผมว่ามันยังไงมันนะดูนะใจ ไม่รู้จะพูดยังไงเลย บางคนบอกยอมรับความจริงไม่ได้เลยต้องแจ้งความ นะครับ นะครับนี่ครับก็คือเรื่องการบ้านการเมืองนะครับมันแจ้งความเยอะเหลือเกินไม่เป็นไรใครฟ้องมาก็สู้ไปนะครับ คุณสุทินคลังแสงแกก็บอกแล้วแกก็พร้อมสู้ฮะสู้ไปครับอย่าไปสนใจอะไรมากนัก นะครับ สู้ไปนะครับ นะเรื่องต่อไปก็เรื่องอัจฉริยะ วันนี้เพื่อนผมก็ไปที่กกอก นะครับนะไปกกอกไปคดีน้องชมพู่ไปเรื่องพระเรื่อง เงินเรื่องบัญชีของวัด นะวัดอะไรพระอาจารย์พลอะไรนะ ก็ไปตรวจสอบ เกี่ยวกับเรื่อง ใบอนุญาต บัญชีเงินทรัพย์สินของวัดอะไรต่างๆ ก็ทำหน้าที่ครับคุณอัจฉริยะก็ทำหน้าที่ นะตรวจสอบทำอะไรเพื่อประโยชน์ของประชาชนในคดีที่ คดีน้องชมพู่ นะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสพูดคุยกันก็เป็นกำลังใจนะวันนี้เห็นแกหกล้มก็ขอให้หายไวๆ นะครับนะแกบอกว่าเดินแล้วมันลื่นเลยล้ม นะได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยผมก็หายป่วยไวๆอัจฉริยะนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ นัดครอบครัวน้องชมพู่ ทำบุญไหว้พระขอพร นะครับนะ คุณอัจฉริยะเพื่อนผมก็ไปพบกับแม่น้องชมพู่ก็ไปคุย นะครับเท่าที่ผมทราบมาในคุณอัจฉริยะก็พยายามที่จะช่วยทางแม่น้องชมพู่เตรียมทนายอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะก็ถือว่าคุณอัจฉริยะนี่ก็ช่วย ทางผู้สูญเสีย ส่วนทนายสิทธาก็ ช่วยผู้ต้องสงสัย พี่น้องก็คิดเอาแล้วกันว่าพี่น้องจะยืนเคียงข้างใครอัจฉริยะ ก็ช่วยผู้สูญเสียก็คือแม่น้องชมพู่ส่วนทนายสิทธาช่วยผู้ต้องสงสัย นะ แล้วก็ทนายสิทธาก็บอกแล้วเพราะว่าผลงานของเขาในการไปปีนเขาในการไปยื่นหนังสือต่อศาล จนทำให้ไม่มีหมายจับ นะครับนะพี่น้องก็ดูเอาแล้วกันนะครับว่า เราจะ ควรจะยกย่องใคร ระหว่างคุณอัจฉริยะกับทนายสิทธานะถ้าพูดอย่างมั่นใจนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เขาทำไปแล้วเนี่ยเป็นไงสุดท้ายแล้วเป็นไงไม่มีหมายจับ นะ นะลุงพลก็เป็นไงเป็นผู้บริสุทธิ์หลักฐานไม่เพียงพอ นะหลักฐานไม่เพียงพอที่จะออกหมายจับได้ลุงพลก็เป็นไงรอดเป็นผู้บริสุทธิ์ ก็เพราะผลงานของทนายสิทธาเนี่ยผมฟังไลฟ์สดนะครับแนวนั้นน่ะ นะแนวนั้นน่ะ เนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยหนึ่งไปปีนเขาเนี่ยไปสอบพยานไปคุยกับลุงพลให้พูดแบบนั้นแบบนี้แล้วก็ไปศาลจนไปไงหมายจับไม่ออกก็คือผลงานคุณสิทธา นะเพราะว่าเขาเป็นฝ่ายผู้ต้องสงสัย แล้วเขาก็พูดในไลฟ์สดเนี่ยนะวันนั้นนะแล้วก็ให้สัมภาษณ์ไทยรัฐก็ทำนองว่าเนี่ยตอนนี้ตำรวจไม่มีพยานหลักฐานหรอก ถ้ามีพยานหลักฐานว่าลุงพลลูกความก็ทำผิดป่านนี้ออกหมายจับไปแล้วแสดงว่าไม่มีแล้วก็ฝากไปยังแล้วก็นายสิทธาก็ฝากไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าอย่าเร่งปิดคดี เดี๋ยวอาจจะเป็น ถ้าเร่งไปหลักฐานไม่พอกลายจะกลายเป็นแพะไป นี่คือนายสิทธาลีลาเขา นะก็ฝากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ เนี่ยนะครับ คดีแบบนี้นะ ผู้ต้องสงสัยมีตังค์เยอะก็มีเงินจ้างทนาย สิทธาซุปเปอร์สตาร์ นะก็พี่น้องก็ดูแล้วครับนี่ทนายผู้ต้องสงสัยเขาบอกว่ายังไงไงก็ทำอะไรลุงพลไม่ได้เพราะลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ นะเขาดำเนินการได้หมดแล้วไปยื่นหนังสือบอกศาลแล้วหมายจับไม่มีแล้วสบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ไปวังน้ำเขียวกันสนุกสนานคืนเคงกัน นะครับ ผมสงสารแม่น้องชมพู่มากเลยที่เขาต้องสูญเสียแล้วพยานหลักฐานถ้ามันไม่เพียงพอหรือว่า คนที่ เกี่ยวข้องกับการตายน้องชมพู่ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใคร นะผมก็ไม่ได้ยืนยันว่าเป็นลุงพล ใครก็แล้วแต่ที่กระทำความผิดเนี่ยถ้ามันมีทนายดีมันสามารถมีที่ปรึกษาดีๆนะทนายที่เขี้ยวๆนะซึ่งผมก็ไม่ได้บอกว่าทนายสิทธา ใครก็แล้วแต่ที่ฆ่าน้องชมพู่ทำได้ทนายเก่งๆเขี้ยวๆนะ นะมีเล่ห์เหลี่ยมอะไรพอสมควร หรือทนายเทาๆเนี่ยมันก็ อาจจะทำให้ น้องชมพู่ตายฟรีก็เสียใจด้วย นะก็คิดดูแล้วกันนะครับ ว่าเราจะยกย่องใคร นะครับเท่าที่คุยกับคุณ อัจฉริยะวันนี้ก็บอกว่าทนายความลุงพลในตอนนี้จริงๆที่เขาจ้างเนี่ยมีคนเดียวนะ คือนายอะไรสมเกียรติไง นะที่เป็นคนสกลนครเนี่ยคุยกับอัจฉริยะวันนี้ก็มีคนเดียวนอกนั้นไม่ใช่นะ นายรัชพลนายสิทธาอะไรนี่เขาก็ยังไม่ได้จ้างเจ้งอะไร นะครับนะเท่าที่ทราบเนี่ยมีคนเดียวตอนนี้ นะครับนะเท่าที่ทราบตอนนอกนั้นยังอ่ะไม่รู้ยังไงเขาตกลงกันไงอาจจะจ้างกันเป็นรายครั้งรายเที่ยวหรือไงก็ไม่เราก็ไม่ทราบ นะครับตอนนี้นายสิทธาก็พูดทำนองว่าเนี่ยตั้งแต่เขามาทำคดีให้ลุงพลเนี่ยลุงพลเลยไม่โดนหมายจับ นะผมเองก็เลยสงสารน้องชมพู่นะ ไม่รู้จะตายฟรีหรือเปล่าอ่ะนะถ้าผู้ต้องหาหรือ บุคคลต้องสงสัยหรือใครก็แล้วแต่ที่ร่วมกระทำความผิดเราก็ไม่รู้เป็นใครเนี่ย นะถ้าเขามี เขาก็มีเงินเยอะไปจ้างทนายได้ทนายเขี้ยวๆ นะครับนะก็ทำให้ ตายฟรีนะครับก็นะก็ว่ากันไปฮะ เวรกรรมก็แต่ละคนรับกันไป นะแต่คุณอัจฉริยะบอกไม่ต้องห่วงงานนี้ก็ทำเต็มที่แล้วก็วันหนึ่งก็จะได้ตัวคนร้ายแน่นอน นะ อัจฉริยะเข้าไปร่วมในการสืบสวนไปอะไรต่างๆนะช่วยเจ้าที่ตำรวจ นะเขาบอกเลยวันหนึ่งนะก็ต้องได้คนร้ายแน่ นะครับ นะครับก็สงสารแม่น้องชมพู่นะ คนร้ายในคดีนี้ อาจจะมีที่ปรึกษาดีหรือเปล่าก็ไม่รู้คนร้ายเป็นใครผมก็ไม่ทราบอ่ะ น่ากลัวนะผบ.ตร.เคยบอกนะครับคดีสำคัญสำคัญเช่นคดีเสี่ยโป้คดีหลงจู้อะไรคดีดังๆเนี่ย เขาก็มีเงินเยอะในการจ้างทนายเก่งๆมาเพื่อช่วยเหลือคดีก็ทำให้เป็นไงเอาผิดยาก นะครับก็ทำให้เอาผิดยากนะก็ฝาก ทุกๆคนนะครับ ที่ประกอบอาชีพทนายนะครับ ก็ฝากว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยบางทีมันอะไรไงชนะคดีแต่เป็นไง ต้องชดใช้กรรม เงินทองที่ได้มามันก็จะสูญหายไปนะครับเราอาจจะร่ำรวยนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ย ถ้าเราไปทำแบบดำเป็นขาวนะที่พูดเนี่ยไม่ได้ว่าใครนะบางคนพอบอกว่า ทำดำเป็นขาวไม่มีใครแล้วครับนอกจากผมคนเดียวครับ เพราะว่าทนายทุกคนก็ส่วนใหญ่เป็นคนดียกเว้นผมคนเดียวอย่าไปคิดอย่าไปร้อนตัวอย่าคิดเอาเอง นะครับ เวลาผมพูดถึงเรื่องทำดำเป็นขาวทนายสายโจรทนายอะไรต่างๆเนี่ยนะ คนเหล่านี้มักจะตกใจครับว่าไม่มีใครแล้วครับนอกจากผมครับ เพราะคนที่จะเป็นทนายสายโจรทนายสายยา ทนายชั่วทนายเลวอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีใครแล้วครับนอกจากผม อย่าคิดเยอะนะฮะใครที่เป็นทนายความแล้วฟังรายการผมอยู่เนี่ยพอบอกทนายสายโจรทนายเป็นโจรทนายสายเทาอะไรเงี้ยอย่าไปคิดนะครับว่าเป็นตัวท่านนะครับ อย่าตกอกตกใจมากนะ บางคนบอกสายโจรไม่มีใครแล้วครับรีบร่างฟ้องเลยครับ นะจำเลยด่าโจทก์ว่าเป็นทนายสายโจรเป็นทนายสายยา โจทก์เป็นคนดีไม่เคยเป็นทนายให้กับผู้ต้องหาไม่เคยเป็นทนายให้กับจำเลยในคดียาเสพติดเลย แม้แต่คดีเดียว นะโจทก์เป็นคนดีมาก อยู่ในศีลธรรมอันดี อะไรเงี้ยนะบางคืออย่าไปคิดอะไรเยอะพอบอกทนายสายโจรแล้วไม่ได้หมายถึงท่านนะครับมันจะนั่งฟังอยู่ไม่มีใครแล้วครับ นะเดชา ด่าลูกพี่เราอีกแล้วโอ้โห อย่าไปรายงานเยอะลูกพี่สะดุ้ง นะครับเพราะนั้นเวลาพูดทนายทองเทาทนายสายโจรอย่าคิดว่าเป็นตัวเราอย่าคิดมากนะ อย่าร้อนตัว เดี๋ยวนี้มันมีทนายความหลายคนนะเป็นพวกประเภทร้อนตัวนะครับนะถ้าเราไม่ทำผิดเราอย่าไปร้อนตัวไม่ได้เอ่ยชื่ออะไรใครนี่เล่าให้ฟัง